แต่ประเมินความรู้พื้นฐาน อย่างน้อยเราก็ได้มีความรู้
จังหวัดนครศรีธรรมราชสอบคัดเลือกภาคปฏิบัติบุคคลทั่วไปเพื่อบรรจุและสั่งใช้เป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนปฏิบัติภารกิจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสมพงษ์มากมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยนายศรัทธาทองคำปลัดจังหวัดป้องกันจังหวัดประชาสัมพันธ์จังหวัดร่วมสังเกตการณ์การสอบคัดเลือกภาคปฏิบัติพร้อมกล่าวให้กำลังใจให้โอวาทแก่ผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือกขอให้ทุกคนตั้งใจในการทดสอบอย่างเต็มที่โดยเจ้าหน้าที่จะให้ความยุติธรรมกับผู้สมัครทุกคนอย่างเท่าเทียมและรอต้อนรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกทั้งภาคปฏิบัติภาคความรู้ประสบการณ์และภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งต่อไป ซึ่งการเปิดสอบครั้งนี้เป็นการสอบคัดเลือกตามอัตรากรอบใหม่ที่ได้รับการอนุมัติเพิ่มอัตรากำลังเจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนปฏิบัติภารกิจในสังกัดกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนครศรีธรรมราชทดแทนอัตราที่ว่างโดยผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือกจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเบื้องต้นคือเป็นผู้มีความซื่อสัตย์มีความเสียสละอดทนมีเกียรติศักดิ์ศรีไม่ประพฤติตนยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและยาเสพติดเพศชายอายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแต่ไม่เกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ร่างกายสมบูรณ์และสมควรแก่การเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนการดำเนินการคัดเลือกมีการทดสอบดันพื้นทดสอบลุกนั่งทดสอบวิ่ง สอง กิโลเมตรจำนวนครั้งในการทดสอบคิดตามช่วงอายุผู้ที่สอบผ่านการทดสอบภาคปฏิบัติครั้งนี้จะเข้าสอบภาคความรู้ประสบการณ์ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งโดยผู้ที่สอบผ่านจังหวัดนครศรีธรรมราชจะบรรจุสั่งใช้ผู้ผ่านการสอบคัดเลือกได้ตามลำดับตามบัญชีรายชื่อผู้สอบได้เป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเพื่อทดแทนอัตราว่างครั้งแรกจำนวน เจ็ด อัตราและจะขึ้นบัญชีผู้สอบผ่านคัดเลือกได้ไว้เป็นเวลาไม่เกิน หนึ่ง ปีนับตั้งแต่วันประกาศขึ้นบัญชี
เอาเลยเต็มที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เร็วเลยเร็วเลย เจ็ด